หลังจากที่ทำกั้นห้องผนังเบา ก็จะมีพวกเศษโครงข้าวเหลือนะครับ แล้วก็แผ่นผนังก็เหลือด้วยเหมือนกัน วันนี้ก็เลยจะเอามาทำรั้วบ้านนะครับ ความสูงประมาณสัก แปดสิบ เซน สูงเท่าโครงข้าวที่ตัดเหลือนั่นแหละ อันดับแรกก็เอาโครงตัว ยู มาวางเทียบเลยนะฮะ ก็ตัดแล้วก็พับทั้งสองฝั่งให้มันเข้ากับช่องได้นะครับผม จากนั้นก็ใช้สว่านโดยใส่ดอกเจาะกระเบื้องนะมาเจาะนำ ข้างล่างนี้ก็จะยึดแค่สองจุดนะครับผม เจาะนำเสร็จแล้วก็จะใช้สว่านโรตารี่นะครับ เจาะรูเข้าไป ผมเจาะเป็นขนาดเบอร์แปดนะฮะ เพราะว่าผมจะใส่พุกเบอร์แปดเข้าไปนะครับผม นี่แล้วก็เอาพุกใส่เข้าไปเลย เป็นพุกเหล็กนะฮะ ใส่แหวนรองนิดนึงเพื่อให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็เปลี่ยนหัวเป็นหัวไขควงแล้วก็ขันให้แน่นได้เลย อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ตอกพุกเข้าไปแล้วก็ขันให้แน่น อันนี้ก็เป็นโครงข้าวตัว C ที่มันตัดเหลือนะครับ จะเอามาใช้เป็นเสาคานรับน้ำหนักนั่นแหละ ความยาวเขาเท่ากันหมดนะ ประมาณ แปดสิบ เซนนะฮะ ทีนี้ผมก็เอาโครงตัว U ยาวนะครับ มาตัดเหมือนกับตัวแรกที่เราใส่นะ แต่ว่าอันนี้เราจะใส่ด้านบนนะฮะ ก็ทำเหมือนกันเลย ตัดพับด้านหนึ่งแล้วก็ไปติดด้านบนนะฮะ พอมาอีกด้านหนึ่งเนี่ย เราก็กะเอาได้เลยนะครับ ให้มันใส่ในช่องได้ แล้วก็ตัดแล้วก็พับ แล้วก็ยึดสกรูเข้าไป ทีนี้เราจะเอาเสาตัว C เข้าไปใส่ข้างในนะ ผมจะใส่ระยะห่าง สี่สิบ เซนนะครับ เพื่อความแข็งแรง ก็ไม่ต้องวัดอะไรยากนะครับ ดึงตลับเมตรยาวๆ แล้วก็กะเอาได้เลยนะ สี่สิบ เซนใส่อันนึง แล้วก็เอาค้อนมาเคาะๆให้มันตรงนะฮะ พอวางโครงเสร็จแล้วผมก็จะใช้คีมย้ำโครงนะครับ ย้ำเข้าไปเลย ก็จะทำให้โครงข้าวเชื่อมต่อกัน แล้วก็มีความแข็งแรงนะฮะ จะไล่ย้ำจากด้านล่างก่อน เพราะว่าเราวัดไว้ สี่สิบ เซนแล้วเนาะแต่ละช่อง ก็ไล่ยาวไปเลยครับจนสุด ซึ่งตัวคีมย้ำโครงเนี่ยจะดีกว่าการยึดสกรูแน่นอนนะฮะ หนึ่งเลยก็คือความเร็วในการทำงาน สองคือแข็งแรงกว่านะฮะ เพราะว่าตัวโครงกับตัวโครงเนี่ยแนบติดกันเลย และสามคือไม่เป็นรอยนูน ทำให้เวลาที่เราแปะผนังเนี่ยมันจะทำให้เรียบหมดเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นมากๆเลย พอย้ำโครงด้านล่างเสร็จนะครับ เราก็จะมาไล่ย้ำโครงด้านบน โดยด้านบนเนี่ยก็ไม่ได้วัดอะไรยากเหมือนเดิมนะ คือด้านล่างมันตรงแล้วใช่ไหม แล้วก็แค่ใช้ระดับน้ำแปะเข้าไปเลย แล้วก็ย้ำโครงนะครับ ก็จะทำให้ตัวโครงข้าวเขาได้ฉากเนาะ ง่ายๆนะ ส่วนระดับน้ำที่ผมใช้ก็จะเป็นวัดระดับน้ำดิจิตอลนะครับ ก็จะไม่ได้กะอะไรมากมาย มองแค่ตัวเลขมัน เก้าสิบ องศาก็คือได้ฉากแล้ว จะใช้ระดับน้ำแบบธรรมดาก็ได้ครับ ไม่ได้ต่างกันมาก แหมก็ออกมาดูดีเลยทีเดียวนะ ลองจับตัวโครงดูก็บอกเลยว่าแข็งแรงมากเลยนะครับผม ทีนี้เราก็จะเอาแผ่นผนังที่มันเหลือนะครับมาปิด อันนี้เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดที่เหลือนะครับ ก็ทาบแล้วก็ใช้ดินสอขีดได้เลยนะฮะ แผ่นสมาร์ทบอร์ดผมก็จะเอาไว้ฝั่งที่อาจจะโดนความชื้น อาจจะโดนฝนสาดนะฮะ เพราะว่ามันกันน้ำเนาะ เป็นเหมือนแผ่นปูน จากนั้นก็เอาไปตัดโดยใช้หินเจียไร้สายครับ แล้วก็แผ่นตัดกระเบื้องของพัมกิน เป็นแผ่นตัดอเนกประสงค์นะฮะ ตัวนี้ตัดเหล็กตัดไม้ตัดปูนได้นะครับ ตัดกระเบื้องได้ อาจจะตัดไม่ดีเท่าใบที่ตัดเฉพาะงานนะ แต่ว่ามันตัดได้ทุกอย่างนะครับผม อ่ะพอเทียบดูก็เป๊ะเลย จากนั้นเราก็จะยึดแผ่นเข้ากับตัวโครงข้าวเลยนะฮะ ตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแผ่นปูนใช่ไหม ผมแนะนำว่าเราควรจะเจาะคว้านก่อนนะฮะ โดยใช้แบบดอกเจาะสองชั้น เพราะเวลาที่เราใส่สกรูเข้าไปเนี่ย มันจะได้หัวจมนะครับผม จะโป๊หรือลงสีเนี่ยมันก็จะได้เนียนไปเลยนะฮะ แต่ถ้าเราไม่เจาะนำเจาะคว้านก่อนเนี่ย หัวสกรูมันจะแบบนูนๆออกมา ก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แผ่นผนังปูนแบบนี้ผมว่าเจาะคว้านดีที่สุดแล้วแผ่นสมาร์ทบอร์ดเลยนิดนึงก็เลยมาใส่ฝั่งนี้นะครับผม ก็เผื่อฝนสาดและน้ำกระเด็นเข้ามาจะได้ไม่มีปัญหานะฮะ แล้วแผ่นที่ผมเหลือก็จะมีแผ่นผนังยิปซัมเหลือค่อนข้างแผ่นใหญ่นะ ตัวผนังยิปซัมเนี่ยตัดง่ายติดง่ายมากเลยนะฮะ ผมก็จะเอาตัวผนังเนี่ยมาทาบ แล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดยาวๆได้เลย กรีดสุดแล้วก็หักครับ หักเสร็จแล้วก็กรีดอีกฝั่งหนึ่งที่มันเป็นรอยพับได้ละไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรยากก็ใช้แค่คัตเตอร์จบเลย อันนี้ส่วนหัวเกินก็ตัดเหมือนกันครับ ใช้คัตเตอร์กรีดหักแล้วก็กรีดอีกฝั่ง จากนั้นก็ยึดสกรูเข้าโครงข้าวได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเจาะนำก็ยึดสกรูเข้าไปได้เลย เพราะว่าตัวผนังเขาไม่ได้แข็งนะครับ เรายึดเข้าไปหัวสกรูก็จะจมไปเอง ปรากฏว่าผนังเหลือไม่พอ ก็เลยใช้เป็นแผ่นสังกะสีแทนแล้วกันเนาะ ใช้กรรไกรตัดเหล็กของ ฟอร์โค นะครับ ตัดง่ายมาก นี่ได้แผ่นหลังคาที่ตรงเลยกรรไกรตัวนี้เขามีร่องระบายเหล็กนะครับ ทำให้ตัดได้ตรง อ่า แล้วก็มาเทียบ จากนั้นก็ยึดสกรูได้เลยนะฮะ ต้องพยายามเก็บมุมด้วยนะครับ สำหรับหลังคาสังกะสีเนี่ย เพราะว่ามันคมมากเลย อันนี้ผมก็ให้มุมที่คมๆเนี่ยชิดกับด้านในนะครับ จะได้ไม่บาดมือ พอเรายึดแผ่นหลังคาเสร็จแล้วเนี่ย ก็ยึดผนังปิดแล้วก็ทับมุมอีกทีนะครับ เพื่อไม่ให้มีคมออกมา ลักษณะประมาณนี้นะ เพราะถ้าเรายึดแผ่นสังกะสีสุดท้ายเนี่ย มันจะทำให้มีคมยื่นออกมานะครับทีนี้ผมจะมาปิดด้านบนนะครับ ด้วยแผ่นไม้เหลือๆ คลิปนี้ก็ใช้แต่ของเหลือๆนะ แต่ก็ดีนะครับ เผื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้กัน ก็ยึดสกรูเข้าไปเลยนะครับ ตัวแผ่นไม้เนี่ย ขนาดความกว้างได้อยู่แล้ว ขนาดความยาวไม่พอดีอันนึงก็ตัดออกนะครับผม แล้วก็ยึดสกรูเข้าได้เลย โอเค อันนี้ยึดแผ่นสุดท้ายแล้ว งานก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการโป๊แล้วก็ลงสีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำ วันนี้จบงานแค่นี้ก่อนละกัน ก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับการทำรั้วโดยใช้โครงข้าวแข็งแรงเลยทีเดียว ถ้าชอบหรือคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ